เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันแต่ก็เสียใจแต่ก็เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตกลับต้องสูญไปกลับต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้ เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักเธอไม่มีใคร หวังจะมากเกิน หวังจะมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้ เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันแต่ก็เสียใจแต่ก็เสียใจบอกว่าฉั เสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตกลับต้องสูญไปกลับต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนจะสิ้นหวัง ฉันกับเธอก็จากวันนี้เป็นแค่ความหลังอาจมันเสียใจอาจมันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจะมากเกิน หวังจะมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
นี่คือทีแปดน้องพราว
ค่ะ
เสียใจได้ยินไหมนะครับผมพี่ใหม่เจริญปุระโอ้โหร้องเพลงได้แบบทันกรรมการเกิดจริงๆเพราะได้ยินได้เห็นกรรมการเนี่ยนั่งทำเพลงนี้ไปด้วยน้องดีมากลูกให้กรรมการได้มีส่วนร่วมนะเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเนาะวันนี้มาแบบจัดเต็มมาเลยเนาะต้องถามกรรมการดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเชิญพี่ดิดครับ
ตอนรอบออดิชั่นเนี่ยเราก็เจอกันนะครับตอนนั้นเนี่ยฟังเสียงของพราวยังไม่ชัดเจนเท่าวันนี้อยากบอกว่าพราวเป็นหนึ่งคนที่เนื้อเสียงดีแล้วก็เสียงน่าสนใจเสียงสามารถต่อยอดในความมีเสน่ห์แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของทักษะในการร้องเพลงได้เยอะเลยนะครับที่อยากให้เรามีความตั้งใจเรามาถูกทางแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเอาดีทางนี้เราต้องฝึกฝนต่อไปสิ่งที่เรายังขาดก็คือว่าพี่ว่าเรายังขาดความมั่นใจ เราขึ้นมาแล้วเรายังรู้สึกว่าแวกเวลามีใครโฟกัสมาที่เราเราจะรู้สึกว่าเราจะประหม่าเกิดขึ้นทันทีเรายังไม่มีความมั่นใจในตัวเองเต็มที่นะครับการ ad-lib เริ่มต้นเพลงนี้มันเป็นการ ad-lib ถูกไหม ad-lib แต่ว่าเรา ad-lib หายไปท่อนหนึ่งถูกปะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงดนตรีหรือว่าเพราะอะไร
เอ่อไม่มั่นใจค่ะ
ไม่มั่นใจอ่ะดังนั้นการ ad-lib แบบหายไปท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยิ่งดูพิการด้วยเลยไหมถ้าหลุดแล้วปล่อยให้มันหลุดไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโชว์ต ตอนที่ตอนท้ายเพลงหรือตอนที่เราโชว์แบบนี้มันก็จะดีกว่าดีกว่ามันหายไปท่อนหนึ่งนะครับส่วนการวางช่อง dynamic ของการร้องเพลงที่ว่าเราน่าจะทำได้มีเสน่ห์กว่านี้เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งอะสังเกตไหมถ้าหนังเรื่องไหนมันเริ่มต้นเหมือนเดิมสนุกเท่าเดิมตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเนี่ยเวลาเราดูเราก็จะรู้สึกไม่ประทับใจดังนั้นเวลาเราเวลาเขาสร้างหนังในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมี dynamic ของเรื่องว่าตรงไหนเป็นไคลแม็กซ์ของหนังตรงไหนที่มันเป็นจุดที่น่าสนใจตรงไหนเป็นจุดที่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่การร้องเพลงของพราวที่ว่าเรายังทำการบ้านตรงนี้มาไม่ดีก็คือว่าการวางแผน dynamic ของเพลงยังไม่ดีเพราะว่า น้ำหนักเสียงการถ่ายทอดเท่ากันตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้เราจะเกิดเพลงนี้ไม่ทันก็ตามนะครับปรึกษาพี่เอิร์ธได้พี่เอิร์ธเปิดเกิดทันแน่นอนนะครับเราดูเพลงนี้เวลาใหม่เจริญปุระร้องเนี่ยเขาจะเริ่มต้นแบบ เบาๆครวญครางอ่ะแล้วก็พอตรงท่อนโซโล่มันจะ peak ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันจะมี dynamic ความน่าสนใจของเพลงอยู่นะครับแต่เนื้อเสียงแล้วก็พี่ว่าโดยองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยไปฝึกดีๆเรามีอนาคต
ขอบคุณค่ะ